สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มองโลกแบบวิกรมวันนี้อยากจะหันเข้ามามอง เกี่ยวกับมหาอำนาจของโลกนะครับ ในศตวรรษที่ผ่านมานั้น หลังจากสงครามโลกครั้งที่สองเป็นต้นมา อเมริกานั้นถือว่าเป็นเจ้าโลกเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจ เทคโนโลยี หรือทางด้านการทหาร หรือแม้กระทั่งทางด้านการเมือง วันนี้ อเมริกันถือว่าเป็นเจ้าเก่า แต่ส่วนเจ้าใหม่ที่ขึ้นมา และอเมริกากำลังพะวงมากที่สุดนั้นก็คือจีนครับ จีนนั้นเปิดประเทศในช่วงแรกๆนั้น มี GDP เล็กกว่าอเมริกาถึง 15 เท่า แต่ในปัจจุบันนั้น จีนมีขนาดเล็กกว่าอเมริกาเพียงแค่ 0.6 เท่าเท่านั้นเอง ในช่วงยุคของฮิลลารี คลินตันเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศนั้น พยายามที่จะเรียกร้องให้จีนนั้นเพิ่มค่าเงินของเงินหยวน เงินหยวนนั้น ใช้ประมาณ 8 หยวนเท่ากับ 1 ดอลลาร์ แต่วันนี้นั้นเงินหยวนนั้น มีมูลค่าประมาณ 5-6 หยวนต่อ 1 ดอลลาร์ ก็ถือว่าเงินหยวนนั้นแข็งค่าในช่วงที่ผ่านมามากเหลือเกิน เป็นเพราะว่าจีนนั้นได้นำเงินมีมูลค่าประมาณ 1.6 ถึง 1.7 ล้านล้านเหรียญไปซื้อธนบัตรอเมริกัน ในขณะเดียวกันรัฐบาลญี่ปุ่นหรือรัฐบาลไต้หวัน ก็ทำแบบนั้นเช่นกัน ตรงนั้นครับทำให้มูลค่า เงินดอลลาร์ในปัจจุบันนั้นยังแข็งค่าอยู่ได้ในระดับนี้ ในขณะเดียวกันรัฐบาลอเมริกันเมื่อประมาณ 3 ปีที่แล้วนั้น ก็ได้มีการพิมพ์ธนบัตร อเมริกันดอลลาร์ออกมานั้นมีมูลค่าถึง 5 แสนล้านเหรียญ การที่อเมริกันนั้น มีเศรษฐกิจ ที่กำลังย่ำแย่ เพราะแฮมเบอร์เกอร์นั้นเกิดขึ้นในอเมริกาเมื่อประมาณ 4-5 ปีที่แล้ว วันนี้มีคนว่างงานถึง 9.1% ของจำนวนประชากรแรงงาน เป็นภาระรัฐบาลอเมริกันที่จะให้เงินเดือนทุกทุกเดือนเป็นสวัสดิการ เนื่องจากประชานิยมที่รัฐบาลอเมริกันทำกันมา 30 ปี ที่สำคัญรัฐบาลอเมริกันวันนี้ มีหนี้มีสินมากเหลือเกิน โดยเฉพาะหนี้สาธารณะนั้นมีมากกว่า 80% ของ GDP วันนี้ชาวอเมริกันนั้นใช้น้ำมัน ประมาณ 20% ของน้ำมัน ที่ผลิตได้ในโลก ในขณะที่มีประชากรเพียงแค่ไม่ถึง 4% ของประชากรโลก และที่สำคัญที่สุดรัฐบาลอเมริกันวันนี้ใช้งบประมาณทางด้านกลาโหมนั้นถึง 50% ของทั้งโลกเลย เช่นเดียวกันนะครับ 10 ท่านแรกส่งชื่อและที่อยู่มาที่ Facebook วิกรมกรมดิษฐ์ภาษาอังกฤษนะครับ เราจะส่งหนังสือ ชีวิตใหม่ให้ทุกท่านครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมรายการของเรา สวัสดีครับ